إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ألا وإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الحج هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخوان في الدين أعزكم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ พี่น้องครับเรื่องของการอพยพ ทำให้ เรานั้นได้รับบทเรียน นะครับ การอพยพครั้งแรกไปที่ฮับชะห์ ครั้งที่สอง ก็ไปที่ฮับชะห์ นะครับ อันเนื่องมาจาก สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ เผยแผ่ออกไป ได้เรียกร้องเชิญชวนผู้คนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หันกลับมา อิบาดะห์ต่อพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่ กุฟฟาร์อัลมุชริกีน นะครับ ยอมไม่ได้ เผ่ากุเรชที่เป็นเผ่าที่ ผู้คนให้การเคารพนับถือ และพวกเขาก็ ทำอิบาดะห์ต่อพระเจ้าที่อยู่รายรอบกะบะห์ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็จะมายกเลิก นะครับการอิบาดะห์ต่อพระเจ้า เหล่านั้นให้กลับมาเคารพพระเจ้า ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวพวกเขายอมไม่ได้ ก็จึงเกิดการทำร้าย ทำร้ายผู้อ่อนแอทำร้ายผู้ที่ มีความศรัทธาเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์และรอซูล นะครับแม้กระทั่งบรรดาซอฮาบะห์ หลายต่อหลายท่าน ก็ยังถูก ให้ร้ายยังถูกรังแกยังถูกทารุณ ยังถูก ห้ามในการที่จะ คบค้าสมาคมนะครับ เรียกว่าคว่ำบาตรกันทุกๆคนที่เชื่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยเหตุนี้เองท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึง ปรึกษาหารือกับ ซอฮาบะห์ แล้วก็ มีความ คิดเห็นที่จะหาทางออกให้กับผู้ที่อ่อนแอผู้ที่ศรัทธาผู้ที่เชื่อมั่นในอัลเลาะห์และรอซูล การอพยพครั้งที่หนึ่งจึงเกิดขึ้น และประเทศที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ รับคำแนะนำจากท่านนบีให้อพยพไปก็คือประเทศอบิสซิเนีย การอพยพครั้งแรกเพื่อที่จะให้ผู้ที่ศรัทธานั้นไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย อิสลาม เคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง นั่นหมายถึงเรามีกอง เอ่อกำลัง ที่ คนกลุ่มนี้ก็คือคนกลุ่มหนึ่งที่เอาอิสลามไปเผยแผ่ณที่แห่งนั้น ตรงนี้เราได้รับบทเรียน นะครับอย่างมาก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ รอบรู้ ในเรื่องของ อ่าการเมืองการปกครอง ไม่ใช่ท่านเผยแผ่ นะครับแบบเปิดเผย แล้วก็ผู้คนเข้ารับอิสลามกัน เป็นหมู่คณะ แล้วผู้ที่รับอิสลามถูกรังแกแล้วท่านนบีจะไม่ จะไม่ช่วยเหลือจะไม่ดูแลจะนิ่งดูดาย นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ปรึกษาหารือกัน นะครับบอกว่า หากพวก ซอฮาบะห์ได้อพยพไปยังอบิสซิเนีย นะครับอบิสซิเนียก็คือเอธิโอเปียนะครับอยู่อีกฟากหนึ่งของประเทศ ซาอุดิอาระเบียเนี่ย ถ้าหากว่าอพยพไปที่อบิสซิเนียแล้วเนี่ย ก็จะไปพบกับกษัตริย์ คนหนึ่ง มะลิกนายาชี นะครับกษัตริย์ที่ชื่อนายาชี ที่เขาปกครอง ผู้คนอยู่ที่นั่น และชื่อเสียงแห่งการปกครองของกษัตริย์คนนี้ เขามีความ เที่ยงตรง เขามีความซื่อสัตย์ เขา ไม่ใช่เป็นผู้ที่ อธรรมเขาเป็นผู้ที่มีคุณธรรม ใครไปขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ย จะได้รับความช่วยเหลือ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึง แนะนำให้ บรรดาซอฮาบะห์นั้นอพยพไปที่อาบิสซิเนีย แล้วพวกท่านจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง นั่นคือ สิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ฟะฮะญะรัลมุสลิมีนอัลฮิจเราะตุลอูลาจนกระทั่งการฮิจเราะห์ครั้งนี้เป็นการฮิจเราะห์ครั้งแรก ในอันอิสลาม ผู้ที่ศรัทธา ผู้ที่อ่อนแอ ผู้ที่ ได้รับการ ทรมาน นะครับ ทางด้านร่างกายและจิตใจ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้คนกลุ่มนี้แหละครับ เดินทางไปขอความช่วยเหลือ จากผู้ที่มีความสามารถ ให้การช่วยเหลือได้ ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยทำให้ผู้ศรัทธา เกิดความมั่นใจว่าตัวเองจะปลอดภัย เห็นไหมครับ การ ทำงาน ในหน้าที่ การเสียสละ คนที่อพยพ คือคนที่เสียสละ เขาต้องจาก บ้านของตัวเอง นะครับเขาต้อง เสียสละสิ่งที่เขา มีอยู่ แล้วก็เดินทางไปยังอีกที่หนึ่งซึ่งเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะไป ประสบพบเจอกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นไอ้ชีวิตของมุมินผู้ศรัทธาเนี่ย สิ่งที่เขาเลือก คือสิ่งที่สำคัญกว่า สิ่งที่อยู่เบื้องหลังของเขา เขามองว่ามันไม่มีค่าอะไร ถ้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไม่เอาชีวิต ก็หาใหม่ได้ ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังไม่ได้กำหนดในจุด จุดนี้ว่า สิ่งนี้จะต้องเป็นของเขา บ้านเรือน ทรัพย์ที่อยู่ภายในบ้านทรัพย์ที่อยู่นอกบ้าน เรือกสวนไร่นาต่างๆถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กำหนดให้เป็นของพวกเขา มันก็ไม่มีความสำคัญอะไร ในการที่เขานั้นจะศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็อพยพไปยังอีกที่หนึ่งที่ บั้นปลายหรือว่าจุดหมายปลายทางของเขานั้นไม่รู้ว่าเขาจะได้ครอบครองอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นผู้ที่เสียสละ คือผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเชื่อฟังอัลลอฮ์ เชื่อฟังรอซูล คำแนะนำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น บอกแบบไหนอย่างไรเขาเชื่อฟังเขาปฏิบัติตาม และผลที่สุด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ช่วยเหลือ นี่คือสิ่งที่เป็น บทเรียนที่มีความสำคัญ และการอพยพในครั้งแรกเนี่ย บรรดาผู้ศรัทธาไปขอความช่วยเหลือจาก กษัตริย์นายาชี นะครับ แล้วก็กษัตริย์นายาชีเองก็เป็นบุคคลที่ ไม่ได้มีความ ศรัทธาต่ออันอิสลามในขณะนั้น ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่ามุฮัมมัดคือใคร พอท่านยะฟัดบินอบีตอเลบ พา พี่น้องผู้ศรัทธาไปหากษัตริย์กษัตริย์ก็ถาม ถามถึงคุณลักษณะของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามถึงสิ่งที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาบอกว่าเอาอะไรมาบอก คำตอบที่กษัตริย์นายาชีได้ได้รับก็คือ พวกเราคือกลุ่มชนที่ อยู่ในยุคสมัยของยาฮิลียะห์ ยุคยาฮิลียะห์คือยุคป่าเถื่อนคือยุคที่ อิสลามนั้น ยัง ยังไม่มาถึงอ่ะ แต่พออิสลามมาถึง สิ่งต่างๆที่เราทำในในยาฮิลียะห์ ในก่อนที่อิสลามจะมาเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมายกเลิกหมดเลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งในเรื่องของการ บริโภค ในสิ่งที่เป็นซากสัตว์ อันนี้คืออิสลามมาแล้วนะครับ มีอายะห์อัลกุรอานประทานลงมา บอกว่าซากสัตว์นั้นไม่สามารถที่จะนำมาบริโภคได้ ยุคก่อนอิสลามเขาบริโภคกันครับ เขาบริโภคซากสัตว์ เขาเอาซากสัตว์ที่ที่ตายไปแล้วเนี่ยมามามากินมามาดื่มกัน แต่พออิสลามมา พวกเขาก็เลิกเพราะว่าสิ่งที่อิสลามนำมาบอก สิ่งต่างๆเหล่านั้นคือโทษ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย มันเป็นโทษกับร่างกายมันเป็นโทษกับ สิ่งที่ ทำให้ร่างกายของเราได้รับเชื้อโรคอะไรต่างๆนั่นคือยุคยาฮิลียะห์ที่ผู้คนยัง ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นแต่พออิสลามมานะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำสิ่งนี้มาบอก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันคือสัจธรรม ซากสัตว์มันคือเชื้อโรคครับ ซากสัตว์มันคือสิ่งที่เป็นอันตรายซากสัตว์มันมันคือสิ่งที่ที่เน่าเหม็น มีเชื้อโรคมากมายอยู่ในนั้น กษัตริย์นายาชี ยอมรับในจุดนี้ ว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ถูกต้อง แล้วยังมีเรื่องอื่นๆอีก นะครับเรื่องการ ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ อิบาดะห์ต่อพระองค์เพียงพระองค์เดียวเรื่องนี้สำคัญที่สุด เพราะการที่พวกเขายังเชื่อและอิบาดะห์ ต่อพระเจ้าอื่น นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงการที่เขานั้นอาธรรมต่อตัวของเขาเอง สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่กษัตริย์นายาชียอมรับ เช่นเดียวกัน ซึ่ง การยอมรับของกษัตริย์เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนความเชื่อ จากการตั้งภาคีไปสู่การให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว กษัตริย์ มีผู้คน ประชาชนมากมายที่อยู่ในการปกครอง ถ้าหากว่ากษัตริย์เพียงคนเดียวศรัทธา นั่นหมายความว่า ผู้คนที่อยู่ภายใต้การปกครองเนี่ย ก็จะต้องถามแล้วว่า มันเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราก็ทำการอิบาดะห์เคารพภักดีต่อพระเจ้าอื่น นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอยู่มาวันหนึ่งท่าน กลับ เปลี่ยนจากศาสนาเดิม มาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้คนที่อยู่ภายใต้การปกครองก็จะ เกิดข้อสงสัยเกิดข้อครหา แต่เพราะสิ่งนี้ มันคือสัจธรรม มันคือความจริง มันคือสิ่งที่ สติปัญญาของเรานั้น สามารถที่จะยอมรับได้กับความเป็นจริง กษัตริย์นายาชี เลือกในการที่จะศรัทธาและปฏิเสธต่อการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะคำถามที่เขาถาม ผู้ที่อพยพ นะครับมาขอความช่วยเหลือก็คือ นบีนบีอีซา ซึ่งพวกเขา ให้การ เคารพอิบาดะห์อยู่ ว่านบีอีซานั้นคือบุตรของพระเจ้า แต่พอความจริงปรากฏ สิ่ง ที่ กุรอานได้บอกเอาไว้ถึง เรื่องราวต่างๆของนบีอีสาทำให้กษัตริย์นั้นรู้ว่าอีสาก็มีพระเจ้าเพียงองค์เดียว และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สั่งใช้ให้นบีอีสานั้นเรียกร้องไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเหมือนกัน และในคัมภีร์ต่างๆ ที่พวกเขาอ่านนะครับในคัมภีร์ที่พวกเขาได้ ได้เรียนรู้ได้ศึกษามาก็มีบอกถึงการมาของนบีท่านสุดท้าย นั่นก็คือบุคคลนี้แหละครับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กษัตริย์ ศรัทธาก่อน นะครับ แล้วทำให้ บุคคลที่ไปขอความช่วยเหลือได้รับความ ปลอดภัย นะครับได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ไม่ได้ถูกอาธรรมแต่อย่างใดถึงแม้ว่าฝ่ายกุเรชจะยื่นข้อเสนอมาให้กับกษัตริย์นายาชีว่าให้ส่งตัวผู้ที่อพยพเหล่านี้กลับไปให้พวกเขานั้นลงโทษก็ตาม เขาไม่เอา เขาไม่ยอมในการที่จะจะส่งตัวคนกลุ่มนี้กลับไปให้กับผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา นี่คืออิสลามครับ นี่คือความเป็นมาของการ อพยพในครั้งแรก นะครับเพื่อที่จะรักษาชีวิตของผู้ศรัทธาเอาไว้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ใช้วิธีการที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอก สิ่งที่บรรดาผู้ที่ ปฏิเสธ นะครับพวกเขารุกราน พวกเขาทำอันตรายพวกเขาขัดขวาง ขัดขวางในการทำอิบาดะห์ ขัดขวางในการทำหน้าที่ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นทางออกของการขัดขวางถ้าไม่สู้ก็ถอยออกมา และการถอยออกมา ไม่ใช่การหนีหรือว่าการขี้ขลาดแต่เป็นการรักษาไว้ซึ่งชีวิตและทรัพย์สิน ผู้ศรัทธา ได้รับสิ่งที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนะนำ ให้อพยพพวกเขาก็ปลอดภัย พวกเขาก็ สามารถ ที่จะนำสัจธรรมไปบอกต่อกับคนอื่นๆได้อีก แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผู้คน ก็เข้ารับอิสลาม หลังจากการอพยพ ไม่ใช่ทั้งไม่ใช่คนที่อพยพไปแล้วก็ไปไปบอกเรื่องราวของอิสลามที่อบิสซิเนียแล้ว ผู้คนจะปฏิเสธ มีผู้คนยอมรับอิสลามนั่นหมายถึงว่าอิสลามนั้นเดินทางจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง เหมือนกันครับ อิสลามที่มาถึง พวกเราในชมพูทวีป ในเขตพื้นที่ห่างไกลจากจุดเริ่มต้น นั่นคือร่องรอยแห่งการอพยพครับ ซึ่งเป็นร่องรอยของผู้ที่เสียสละ เป็นร่องรอยของผู้ที่ต้องการที่จะให้ อิสลามนั้นได้ขจรกระจายออกไปยังที่ต่างๆ หลังจากมีผู้ศรัทธาที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น ไม่ใช่เฉพาะกลุ่ม ประเทศที่ อิสลามไปถึงเท่านั้นหรือประเทศที่มีการอพยพไปถึงเท่านั้น แต่ประเทศที่เป็นจุดเริ่มต้นอิสลามก็แข็งแกร่ง อิสลามก็แข็งแกร่ง เพราะช่วงเวลาของผู้คนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้อพยพไปในครั้งแรกครั้งที่สอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังอยู่ทำหน้าที่ นะครับ ให้การช่วยเหลือดูแลผู้ที่อ่อนแอแม้จะถูก คว่ำบาตร นะครับ ถูกตีกรอบ ไม่ให้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่ ได้อย่างเปิดเผย ถูกบีบบังคับ ต่างๆนานา ไม่ให้คบค้าสมาคม ไม่ให้คน ที่เป็นพวกของกุเรชไปคบค้าสมาคมกับท่านรอซูลและพวกของท่านรอซูล ทำให้ชีวิตของพวกท่านเกิดความยากลำบาก นะครับแม้กระทั่งลุงของตัวเองนะครับซึ่งคอยปกป้องคุ้มครองก็ไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือดูแลในเรื่องดังกล่าวได้เพราะว่า ผู้คนที่ศรัทธาเพิ่มจำนวนมากขึ้น ในการที่จะไปช่วยปกป้องคุ้มครองการถูกทำร้ายนั้นเป็นไปไม่ได้ นะครับ จึง เป็นที่มาของการอพยพนะครับบางส่วนและที่เหลืออีกบางส่วนก็ต่อสู้กันต่อไป เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อิสลามต่อไปจนกระทั่งบุคคลคนหนึ่งได้เข้ารับอิสลาม นั่นก็คือท่านอุมัรอิบนุคอฏอบ บุคคลที่เป็นศัตรู ตัวฉกาจ ของอิสลาม คอยรับคำสั่งจากกุฟฟาร์มุชริกีน ให้มา ทำร้าย มาต่อต้าน กับเข้ารับอิสลาม มาเป็นกองกำลังหลัก ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นคือท่านอุมัรอิบนุคอตตอบซึ่งใน ตอนต่อไปในครั้งต่อไปก็จะนำเรื่องราวของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเข้ารับอิสลามมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับรู้ถึงบทเรียนที่เราได้รับจากผู้ที่เคยเป็นศัตรู มาเป็นสหายมาเป็นผู้ที่ศรัทธามาเป็นผู้ที่ เป็นแถวหน้าของการเผยแผ่อิสลาม นะครับพี่น้องครับ เราจะพักกันครู่หนึ่งนะครับแล้วในช่วงที่สองนะครับก็จะมาสรุป ถึงบทเรียน ที่เราได้รับจากการอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ บอกให้บรรดาซอฮาบะห์นั้นได้อพยพไปยังอาบิสซิเนียนะครับพักกันครู่หนึ่งครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.